ผมยอมข้ามดวงจันทร์เพื่อมาที่นี่ นี่อาจดูเป็นคำพูดที่โอเวอร์เกินไปสำหรับเด็กดาวรุ่งคนหนึ่ง แต่ถ้าจะมองให้ลึกลงไปในคำพูดนี้ มันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาอยากจะเล่นให้สโมสรแห่งนี้มากเพียงใด ใช่เลยครับ เรากำลังพูดถึงอาหมัด ดิยัลโล่ ตาเล่ สวัสดีครับเพื่อนๆ และนี่คือ United Topic ถ้าคุณเป็นสาวกของปีศาจแดง เราเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ เขาเป็นเด็กน้อยที่เต็มไปด้วยความฝันครับ เขาจะพูดไปและยิ้มไปเสมอเมื่อพูดถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาอยากมาเล่นที่นี่มาก เพราะฉะนั้นคำพูดของเขาก็อาจจะดูโอเวอร์เกินจริงไป แต่มันก็สื่อถึงความเป็นยูไนเต็ดในตัวเขาครับ เพราะเขาอยากมาที่นี่จริงๆครับเพื่อนๆ อาหมัด ดิยัลโล่เขาเกิดที่เมืองอาบิจาน เมืองหลวงเก่าของประเทศไอวอรี่โคสต์ก่อนที่ครอบครัวของพวกเขาจะย้ายมาทางตอนเหนือของอิตาลีและเมื่อเขาเริ่มหัดเล่นฟุตบอล เขาก็เริ่มเล่นให้กับสโมสรท้องถิ่นอย่างโบคาบาโก ดิยัลโล่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นสุดๆในบรรดาแข้งรุ่นเดียวกัน ก่อนที่เจ้าตัวจะไปทดสอบฝีเท้ากับทีมยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลี ไม่ว่าจะเป็นยูเว่ เอซีมิลาน รวมไปถึงอินเตอร์มิลาน และสุดท้ายก็เป็นอตาลันตาครับที่ได้ตัวเขาไป และในวัย สิบหก ปีเขามีโอกาสได้ลงซ้อมกับทีมอตาลันตาชุดใหญ่ ปาปูโกเมสกัปตันทีมอตาลันตาได้กล่าวชมยกย่องเขาว่าเล่นเหมือนลีโอเนลเมสซี่เลย ถึงขั้นที่ว่าถ้าอยากจะหยุดเจ้าหมอนี่ก็เตะขาเขาซะ และถึงแม้เจ้าตัวจะมีความสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งก็ถือว่าตัวเล็กมากๆสำหรับนักฟุตบอล แต่ก็ถูกทดแทนด้วยความเร็วและความคล่องแคล่วเขาชอบเล่นในตำแหน่งปีกขวาที่มักจะตัดเข้าในเพื่อเข้ามาทำประตูด้วยเท้าซ้ายของเขา และเขาก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เสมอ เขาเป็นนักเตะประเภทเลี้ยงกินตัวบอลติดเท้า ทั้งหมดนี้สร้างปัญหาให้กับคู่แข่งครับ และโซชาก็เฝ้าดูฟอร์มของเจ้าหนูดิอาโลมาเนิ่นนานแล้วครับ ก่อนที่จะประเคนเงินรวมเบ็ดเสร็จ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์สู่ขอเจ้าหนูอาหมัด ดิยัลโล่เข้ามาเป็นสมาชิกพลพรรคปีศาจแดง ตกลงเซ็นสัญญากันตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ครับ แต่ก็เพิ่งจะมาชูเสื้อวันที่ สิบสอง มกรานี้เองเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรว่า ผมจะข้ามดวงจันทร์เพื่อมาอยู่สโมสรแห่งนี้ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เริ่มต้นกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันเป็นเหมือนความฝันที่เป็นความจริง และผมรอแทบจะไม่ไหวแล้ว และดิอาโลก็ได้พูดถึงรุ่นพี่ทีมชาติไอวอรี่โคสต์อย่างเอริกบายี่ พวกเขาได้ติดต่อกันแล้ว และบายี่ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือดิอาโลในการปรับตัวกับทีมให้เร็วที่สุด ทางด้านดิอาโลก็แสดงความมุ่งมั่นเพื่อจะทำงานหนักให้กับทีมซึ่งมันเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับเพื่อนๆ นักเตะที่มาด้วยใจเล่นด้วยใจ ยังไงมันก็ย่อมดีกว่าครับ และตัวผมเองก็เชื่อในมือโซชาว่าจะสามารถปั้นเจ้าหนูคนนี้ต่อได้อย่างแน่นอน ในตลาดซัมเมอร์หน้าที่จะถึงนี้ แม้ว่าเราจะมีข่าวกับจอร์ดอนซานโชแต่ค่าตัวของซานโชก็ต้องพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิม และเมื่อถึงเวลานั้นถ้าอาหมัด ดิยัลโล่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแล้วล่ะก็เราอาจจะไม่ต้องการจอร์ดอนซานโชก็ได้ครับเพื่อนๆ และมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูและให้กำลังใจกันต่อไปครับนี่คือทั้งหมดของ United Topic วันนี้ และถ้าคุณเชียร์ปีศาจแดง เราคือครอบครัวเดียวกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม